ถึงร้านแล้วนะคะ ครั้งแรกของย่า
ย่าเพิ่งมาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
นะฮะร้านบายศรีของแม่อานคำชะโนดนะฮะ
ไม่อ่าน
วันนี้
ย่าไป
เป็นวันเสาร์นะฮะเราจะเห็นรถเข้าออกนะที่ถนนคำชะโนดนะเยอะเลย นะนี่คือสามแยกคำชะโนด
เข้าไปไกลเข้าไปไกลไหม
จ๋า
จากตรงนี้ไปคำชะโนด
กี่กิโลนะกว่าถึงคำชะโนดอะ
ไปเหรอประมาณ10 โลจ้ะ
ฮะ
10 กิโล
10 กิโล
อ๋อ10 กิโล
จากร้านแม่อานเข้าไปข้างในเนี่ย10 กิโล
กิโล อ๋อนี่คือร้านแรกเลยเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวหาถุงมาใส่
ร้านแรกเลยสวยมากเสือ
นี่ย่ามาดูนี่นี่นี่
โอ้นี่
สวยมากเลย
นี่เขาสั่งมาเหรอยังไง
ก็มีทั้งแบบเขาสั่งล่วงหน้ากับคนที่ ผ่านไปผ่านมาอยากจะได้แบบบายศรีสวยๆไปไหว้ก็ได้
อ๋อ
รวมถึง
สวยมากเลยทุกคน
FC ที่อยากจะได้บายศรีใหญ่ๆแบบนี้ก็ติดต่อผ่านแอดมินได้เลย
อ๋อได้เลยเนาะเอาไหว้องค์ปู่
นะฮะ ใช่เนาะนะฮะ
ปาริจิตเรานะคะเนาะ โอ้
อย่างอันนี้ก็เป็นบายศรี11 เศียรเนี่ยย่า เนี่ย11 เศียรเนี่ย
สวยมาก ฝีมือของ
แม่อา
ไม่อ่านล้วน
เก่งมาก
ๆเก่งมากเนาะทำได้
อันนี้ก็บายศรีหน้าคู่ สองเศียรเนี่ยหน้าคู่ สวยมากเลยนะฮะแล้วร้านแม่อานเป็นร้านที่ใช้ดาวเรืองสด ใบตองสด แบบนี้เลยนี่
เราเรียนจบ
เห็นไหมดอกใหญ่มากเลย
นี่สำเร็จแล้ว
ส่วนนี้จะเป็นแบบริบบิ้น
ริบบิ้น เก็บไว้ได้นาน
อันนี้ก็แบบเผื่อบางคนอยากจะ มาไปบูชาที่บ้าน จะได้เก็บไว้ได้นานก็เป็นแบบริบบิ้น ย่าถึงกับตะลึง ฝีมือแม่อานสวยมาก
มาขึ้น
เอาขึ้น อ้อ
ขึ้นขึ้นขึ้น
แล้วเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะฮะคลุมนะฮะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นนะฮะ เนี่ยย่าเห็นไหมนี่ ตรงนี้เห็นไหม
เออ
มันเป็นดอกสนใบสนเนี่ย
ใช่อะไรนะ
นี่
อ๋อใบสน
สวยมากเลยเนาะ
ที่เขามาประดับเนาะ
นี่ตรงนี้เนี่ย
มันเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ด
เดี๋ยวขากลับเราจะกลับอีกทางหนึ่ง
นะ
เราจะพาย่าไปเลาะร้านบายสีที่ยาว10 กิโล
ยาว 10 กิโล จ้ะ
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอบ้านดุงเจ้าปู่ศรีสุโธร่วมศรัทธา คำชะโนด
เจ้าใบสีเนี่ย ส่วนแนวทาง
FC ดูเฟื่องฟ้ามันเลื้อยขึ้นไปบนต้นอะไรเนี่ย
ต้นใหญ่มาก
โอ้
ต้นกระถินป่า
นี่แหละลุงอยากทำแบบนี้แหละ
สงสัยลุงอยากให้มันเลื้อยขึ้นไปอย่างนี้หรือเปล่า
เลื่อยขึ้นไปแบบนี้แหละต้นลุงบอกว่ายาวขึ้นไป
ลูกเสือ
ครับ
ลุงเสือ
เด็กขึ้นได้
เหรอ
เด็กเล่นไม่ได้เขาไม่ให้ลง
พลอยเห็นหรือยังเห็นป้ายยังพลอยมาอ่านให้ย่าชิฟังหน่อยแล้ว
อ่านว่ายังไงพลอย
นั่นป้ายข้างล่างนั่นน่ะ
ศาลเก่าจุด ผีจ้างหนังมาฉาย
นี่ไง
เออนี่แหละที่ย่าพูด
ตำนานคำชะโนดเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้เลยใช่ไหมนี่แหละ
จุดผีจ้างหนังมาฉายเนี่ยอยู่ในป่านี้เลย
ป่านี่เลยเพราะว่าได้ยินตำนาน
นะ
ไป
เอ้าเก่งจังเลย
โอ้โหที่ย่าเล่าให้ฟังในรถนะได้ยินไหมเสือย่าบอกว่านี่แหละเบี้ยว ผีจ้างหนัง และเราก็มาที่จุดที่ ผีจ้างหนัง อ้าว ตอนนี้ ได้ไหม ที่ค่อยเล่ามากับรถค่อยเล่าให้เปียฟัง
ย่าเล่าให้เปรี้ยวฟัง
ว่าบ้านนี้แหละที่เขาผีจ้างหนังแต่สมัยก่อน
ครับ
แล้วก็มาเราก็มาจุดที่ผีจ้างหนัง
มันเป็นตำนานเล่ามาแต่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะพูดถึงนะ
เรื่อง มันก็เรื่องจริงนั่นแหละ
มันเป็นเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้นเนี่ย
หนังที่เขาเอามาใส่ อ๋อนู้นนู่นเหรอที่เขาลำฝั่งโน้นเหรอ
น่าจะแมนนะปี
ตรงนู้นจะเป็นจุดศาลเก่ามั้ง
เดินไปดูใช่ไหม
ได้ยินเสียงเพลงเขารำ
ที่เขาลำใช่ไหม
ตรงนี้เป็นทางเข้าหลักเนี่ยทางนี้อันนี้เป็นทางเข้าหลักใช่
เหรอเราเข้าไปนี่
ตรงนี้คือเกาะคำชะโนด
ใช่ ใช่
อย่าด้วยเกาะลอยฟ้า โอ้ย
เกาะลอยฟ้า
เอาไว้มา
มินน้อยก็ตื่น อ้าวถ่ายรูปจันละตา ไปยังเนาะ อ๋อ อันอยู่นี่บ่คะเจ้าน่ะเป็นคนอยู่นี่บ่คะ
ครับ
อ๋อขอถ่ายคลิปในอยเด้อค่ะ
อืม
ให้ก่อนให้
ถ่ายคลิปค่ะ
เป็น YouTube ครับผม
เป็น YouTube ขอถ่ายในอยเด้อจ้า
ใส่
อันนี้จุดนี้บ่อันตะเก้าตะกี้เขาว่าผีจ้างหนัง
ท่องเที่ยวนะ นี่ละ
โอ
ผู้สีโทเฮาน่ะเพิ่นออกบวชเลย
้
เพิ่นจำศีลอยู่
บ่ บ่จำศีล
โอ้ยตะกี้ไม่มาบ่ได้อยู่เสือแดงอยู่บ่ได้
อ๋อ
ว่าผมเพิ่นบ่ว่าเป็นเพิ่นจำศีลอยู่ เพิ่นไปจ้างบ่แก้วบ่ใครไปจ้าง
อ๋อ อ๋อ
ไปออกเจ็บจันทร์เด้อ
หมออ๋ออันไหนนะอันไหนนะแจ่มจันทร์ภาพยนตร์
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์คณะแจ่มจันทร์ภาพยนตร์
อ๋อ อ๋อ
บอกแก้วบอกไข่เพิ่นมาสาย
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์
ผู้สีโทจ้างมาให้มาสายแต่หนังผีสั่น
อ๋อ
อ่า
ตะกี้มันเป็นวัดไม่ถูนเป็นยามเพิ่นเข้าไปสายเพิ่นดิ
อ๋อ
อ่า
เข้าไปใส่ในผู้
เป็นสนม
จังไดจังเข้าไปได้
จังว่ะเขายังเงินเพิ่นเขาบอกว่าให้สักออกก้อนแจ้ง
อืม
อ๋อ
บอกแก้วบอกไข่ลูกสาวเพิ่นว่าไปจ้างเอง
บ่ โอ
ผู้ไปจ้างเพิ่นเป็นคณะกรรมการเป็นพ่อหมอนบรรพท้อง
้ อ๋อ
แต่ว่า เอาร่างขึ้นไปที่นี่แต่ว่าแก้วบอกหาไปจ้าง
อ๋อ
ลูกสาวเพิ่นบอกแก้วบอกไข่
อ๋อ
ไปจ้าง
ให้ออกก่อนแจ้ง
ให้ออกก้อนแจ้ง
บัดนี้ล่ะเขาเราบ่ได้ออกบ่บัดนี้
เอาสายแต่หนังผี ฮะ
เขาเราออกอยู่บ่หรือบ่ได้ออก
ออกแล้วออกก้อนแจ้ง
ออก อ๋อ
สายแล้วก็สายแต่หนังผีเลยตะกี้บ่มีคล้องสิได้เป็นดูนดิ
เป็นโดน
อ๋อเมื่อก่อนยังไม่ใช่เป็นคลองแบบนี้บ่
ไม่มีคลอง
เป็นดูนเป็นสนม
อ๋อเป็นดงหมดเลย
เออดงเนี่ยเขาไปสายพุ่นอ่ะ
อ๋อเป็นดงหมด
อืม
อ๋อ
สายในเมือง
คือกับว่ามันแจ้งแล้วบัดนี้ล่ะชาวบ้านเราได้มาเอารถออกไปมันออกไปบ่ได้แม่นบ่ได้นี่บ่ข้างใน
ออกได้อยู่
ออกได้อยู่เนาะ
มองจะสูบยาเพิ่นสูบพูดไปว่าผู้ฟ้องเขาไปจากหิวยาสูบพุ่น มันขายยาสูบมันไปสายหนังคืออย่างมันมีหอดยาสูบซั่น จำจันว่า
อ๋อ อืม
อ๋อมีหนังอยู่บ่ซั่น เขาไปสาย บ้านผู้ฟ้องนี่เสียงตึมๆหยัง หอยไส้ก็ว่ามันเสียงมาพี่ ไปก็เสียงมันมองก็ว่าเสียงมาพี่ เสียงมันสายอยู่นี่
อ๋อ อ๋อไปภาษาอยู่นี่
อืม
ก่อนแจ้ง เป็นดูนนี้ผู้ท้องที่
ฟังแล้วถึงกับขนลุกเนาะเสือ
ไปได้ยังไงบ่
อืม
มันเป็นสนมตัวคนไปสายพุ่นอ่ะ
อ้าว เล่นไม่ได้
เห็นแต่พุ่นจำจันเบิ่งเห็นแต่ฟ้องรถเป็นสนมไม่ได้เลยออกได้เลยก็ไป
เออ
เพิ่นออกก่อนแจ้ง
ถึงไม่ได้
นะครับเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เว้าแล้วที่ผมถือมัน